เราก็ได้พูดคุยกับน้องโบนะฮะไทยซูเปอร์โมเดลปี 2013 ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็น้องโดนัทนะครับสมาร์ทบอยปี 2013 ไปเรียบร้อยแล้วสดๆเลยนะครับ มีนักแสดงแล้วก็มีศิลปินดารามากมายเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญบนเวทีเมื่อคืนนี้นะครับ กับเวทีไทยซูเปอร์โมเดลเราไปดูนะฮะ มีใครอะไรกันมากันบ้าง
ค่ะ
นี่คุณสิงโตนำโชค จะบอกสิงโตใส่หมวกแล้วหล่อมาก
เสียงเพราะมาก
แต่ถ้าถอดล่ะ
สิงโตอย่าถอด
<laughs> อย่าเอา
อย่าถอดเลยสิงโต
เอ็นดูเหรอ
นี่เท่มาก
ถอดแล้วส่งแก๊สเหรอ นี่คุณเมาสิงโตเขาค่ะ
นำโชค
นะฮะมากับเป้ด้วยเป้อารักษ์นี่เห็นไหม
เป้
ไม่แต่ผมเหรอ
เป้ร้องเพลงไก่นะคุณไก่ไก่ไก่
เป้ ทำไมยังไม่มีซิงเกิลใหม่แล้วมาคันปากสักทีล่ะ
พี่สิงห์เป้ตัดผมใหม่แล้วตัดผมใหม่แล้ว
หายไปนานนะ
โอ้อาจารย์เป้
แล้วนอกจากนะฮะเป้กับสิงโตแล้วเนี่ยนะฮะยังมีสามหนุ่มเดอะสติลด้วย
The Star
นั่นแหละเราเรียกเดอะสติล นี่ก็เป็น
พี่แพนก็นั่ง
อืมไม่แพนเค้กเป็น
พี่แพรมาเป็น
ตบมือ
กรรมการ
กรรมการไม่ให้พี่แพรปรบมือจะให้พี่แพรหน้าคว่ำเหรอ
ไม่ก็เห็นว่าเขาก็อดีตคนเคยร
ยิ้มตลอด
อ๋อ
ัก
ยิ้มตลอดข้างหลังก็น้องเกรซเห็นไหมขาวแบบ
ดู
อุ๊ย
ว่าไม่ต้องใช้ไฟเลยอ่ะ
แต่ข้างๆเมื่อกี้เหมือนพี่หนุ่มสอนรามเหมือนกันนะเป้ คล้ายๆ
เออใช่ใช่ใช่ผมตรงนี้คล้าย
อ๋อลืม นี่ อันนี้ก็เป็นสามหนุ่มเดอะสติล
เดอะสตาร์มีใครบ้างนะคะ
นี่ก็มีน้องกันนะครับมีน้องโดมแล้วก็น้องตั้ม
ๆอืม
เดอะสตาร์คนล่าสุด กับดึกอยู่ในลึกก็ซอยเปียวนี่ฟังเขาร้อง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ในลึกด้วยนะรู้สึกกับดึกอยู่กันลึกป่ะ
นั่นแหละแล้วยังไม่หมดยังมีอีก
ใครคะ
มากันเพียบ
โอ้โหท่า
อู้
นี่ไง
เต้น
โดมโดมโดม
นี่ถ้ากลับดึกถ้ากลับดึก
โอ้ขันหนีบสวิงมากโอ้โห
โอ้ดูโดมสิ
พี่หนีเต้นไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ BTS ออกมานี่แฟนคลับที่มาคันปากตามไปตลอดเลย
โอ
คน้นั้นเป็นอะไรอ่ะอ๋อย้อมผม
ไม่ได้โดนต่อกัดนะฮะ
อู้แต่ว่าเต้นดูสิ
โอ้เต้น
เห็นว่าคุณดูเต้นสิ
โอ้แต่เขาเต้นเก่งจริง แต่ศิลปินไทยของเราก็ไม่แพ้เขาเนาะ
เต้นแข็งแรงเชียว้
ไม่แพ
สมัยเนี้ยเนาะ
อู้หน้าตาดีอะคนร้องเลยนะ
นี่ย่อยืดเห็นไหม
นี่
มา
ไม่ใช่
จอยดีนะ
ใจดี
เอ้ยกูซัมเมโยโฮเลเฮีย
เดี๋ยวกูสเมโยแปลว่าอะไร
ฮะ
กูสเม
เพลงอะไร
ร้องเป็น
โย
อะคะ
เกาหลีเพลงของเขาพยายามฝึกร้องอยู่
กูสเมโย
เมื่อกี้เป็นหน้าเวทีใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูหลังเวทีกันบ้างดีกว่ามีคนบอกโอ้ยอยากจะดูใต้เวทีใต้เวทีเราไม่พาไป
เพลงเหมือนชอรี่เพียง ค่ะ โอ๊ย
ไม่เอาไม่เอาสิ
ดูไม่มีอะไรเอาแค่ข้างหลังเวทีพอนะครับเอาไปดูนะฮะว่ามีความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เดี๋ยวเจอตะปู ค่ะ
เราก็จะเจอสาวๆนะครับแต่ละคนก็ต้องมีการซ้อมใหญ่บนเวทีกันก่อนก็คือการเรียกความมั่นใจนะครับจากนั้นก็มีการ
ค่ะ
makeover เปลี่ยนลุคสาวๆโดยช่างแต่งหน้าทำผมมืออาชีพอันนี้นะฮะเดินซ้อมกันก่อนขนาดหน้าโล้นยังสวยเลยอ่ะ
นี่ขนาดไม่แต่งนะนี่ถ้าเรานะไม่แต่งแล้วไปเดินนะ
โอ้พังนะคะพัง
เขาจะกิดให้ไปกวาดพื้นเวทีเลยนะจ๊ะ
โอ้ยจะมาเกะกะบน
ดู
เ
เวที
ขาสิ
ออ
จากนั้นก็มีการ makeover กันหน่อยเมื่อกี้ใช่ไหมหน้าโล้นแล้วก็ต้องเปลี่ยนลุคสาวๆโดยช่างแต่งหน้าทำผมมืออาชีพเลย
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทำทรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็หน้าแบบนี้ค่ะ ออกแนว mohawk แบบเท่ๆไปเลย เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยแบบน่ารักอ่ะ
ศิลปินก็ทยอยกันขึ้นซ้อมบนเวทีนะฮะมาดูซิว่าสาวๆเนี่ยจะปลื้มศิลปินคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าต้องไปฟังกันหน่อย
โอ้โหต่อตัวคุณ
BTS ป้านักร้องเกาหลี
ขอเป็นต้องพี่เดอะสตาร์ละกันค่ะ
นะขอเป็นแบบพี่สิงโตดีกว่าค่ะ ชอบเพลงแบบว่า easy listening นิดนึง ฟังง่าย
ใครชอบพี่เป้มั้งคะพี่เป้
โดยเฉพาะสามหนุ่มกันโดมตั้มนะครับ บอกเลยว่าเบื้องหลังการซ้อมเนี่ยฮาสุดๆเลยนะเพราะสามคนนี้ไม่ใช่เต้นเก่งนะอำกันมันด้วย
ให้กับรายการให้กับการประกวดด้วย
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ฟังเสียงหัวใจผมครับ
อุ้ย
เห็นทุกคนเขาแบบมีความมั่นใจอ่ะเรารู้สึกว่าแต่ละคนเขาตั้งใจกับการประกวดนี้จริงๆ
และที่สำคัญสวยเยอะมากครับการสัมภาษณ์พิเศษนี้ที่ทุกคนได้เห็นเบื้องหน้าที่เราแบบหล่อหน้าวิ่งกันแบบนี้นะฮะอยากให้ทุกคนได้เห็นเบื้องหลังมากครับว่าพวกเราเนี่ยนะครับมีทีมงานที่คุณภาพแค่ไหน ทีมงานที่ตั้งใจทำเพื่อเราแค่ไหน คุณทำอะไรอยู่ครับ คุณทำอะไรอยู่ครับ คุณต้อง
ทำอะไรให้เกียรติเพิ่มแสงให้น้องๆ
ก็
คุณแม่ตรงที่ดูอยู่ทางบ้านครับผม
ครับก็อยากจะฝากบอกพ่อแม่ว่า
คุณพี่โต้งฝากมาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่สวัสดี
ทุกวันนี้อาจจะแบบว่าต้องเป็นไงต้องอ๋อสบายดีครับ แต่ทุกวันนี้จริงๆแล้วที่เขาทำงานคือ
สวัสดีค่ะ
ถ้าน้องโดมถอดแว่นออกนี่เป็นหมอเสงเลยนะเมื่อกี้ สองพระเอกเจ็ดสีก็ไม่น้อยหน้าเลยนะพอสรันกับมิกทองระยานะนี่โดนใจสาวๆไม่แพ้กันเลยคุณ
หมอเจ๋ง
เดินมานี่แบบนึกว่าเทพบุตรเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะออร่าแบบกระจาย แต่ว่าพี่มิกนี่ก็คือแบบว่าสเปกอะค่ะ อย่างเงี้ยเลยค่ะ
นี่แบบพอเจอพี่มิกปุ๊บแล้วแบบโอ๊ยมีเหรียญบาทไหมอาจะเอาไปหยอดตู้โทรศัพท์จะบอกโทรบอกแม่ว่าเจอเนื้อคู่แล้ว
หนูอยากพันค่ะ
ได้เยอะมากเนาะได้ทั้งการเดินได้เพื่อนได้มิตรภาพได้มิตรภาพแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆใช่การโพสได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อีกหนึ่งสีสันนะครับก็คือเหล่าหนุ่มน้อยผู้เข้าประกวด Smart Boy ครับนอกจากที่จะ smart แล้วยังร้องเพลงเพราะด้วยนะ ระหว่างรอขึ้นเวทีเขาก็จับกลุ่มกัน entertain พี่ๆช่างแต่งหน้ากันงี้
พี่ก็ยียกโคนให้นะคะ บางทีบางคนโคนผมล้มไง มันจะไม่พองพอง นี่ขนกรัดลงทุนใช่ไหม
ขาย
หรือพี่เกียง พี่เหลียง
พี่เฮง นะฮะมาถึงไอดอลตัวจริงยะบางยางแม่ย่างบาง
จะเอาคำไหนจะเอาคำไหน
ยาสิงโตนำโชคนะฮะน้องๆเลยไปขอลายเซ็นกันใหญ่เลยนะครับแล้วมีการท้าดวลลูกคอกันด้วยนะคุณ
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าน้องๆไทยซุปเปอร์โมเดลจะเข้ามาขอถ่ายรูปนะครับ ไม่มีครับเป็นชายล้วนนะครับชายล้วนห้องนี้เลยครับห้องนี้ล้วนๆเลยนะฮะ ครับจริงๆก็อยากจะไปเดินกับเขานะฮะแต่ว่า สรีระเราไม่ได้จริงๆครับก็เลยต้องมาร้องเพลงไหนมีใครฟังเพลงผมบ้างไหมฮะ
ผมครับ
นี่นะครับ
อยู่ต่อเลย one two three อยู่ต่อเลยได้ไหม
น้องๆช่วยแคร์
เวทีหน่อย
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ ได้ยินคำว่ารักจากคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เยี่ยมมาก
คุณ
อะไรคะ
ไม่ควรอยู่ที่คนนั้นเลยค่ะ
หลงทางนิดนึง
อยู่ต่อเลยดีไหม ไปไหนแล้วเรายังไม่กลับมาเลยเวลาเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะต้องบอกว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นเวทีเฟ้นหานะฮะสาวๆนางแบบแล้วเนี่ยนะฮะก็คอยติดตามแล้วกันนะครับว่าปีหน้านะฮะจะมีสาวๆสวยๆคนไหนนะฮะมาร่วมแข่งขันกันอีกนะครับตอนนี้เราไป
เคารพธงชาติสักครู่ค่ะ